สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทิพย์เกสรนะคะ จำเสียงกันได้ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ มาในช่อง Tarot Card นะคะ by ทิพย์เกสร เพราะว่าช่องทิพย์เกสรของเรานั้นนะคะ ก็ขอแจ้งข่าวกันนิดนึงว่าได้โดนแฮ็กไป แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะนำกลับคืนมาได้ ก็ต้องเราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจำกันได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับเพื่อนใหม่ๆก็ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามให้กันด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปรายเดือนให้กับเพื่อนๆชาวราศีเมษ ซึ่งคลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาราศี แบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นชาวเมษคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้ เพราะคลิปนี้เป็นพลังงานรวมๆนะคะ ไม่สามารถตรงกับคุณได้ทั้งหมด แต่ก็สามารถที่จะดูเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคมนะคะ เราก็ได้เสี่ยงทายไพ่กันไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดไว้เลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ไพ่ของเพื่อนๆชาวราศีเมษใบแรกเลยเนี่ย ได้ไพ่ The Sun โอ้โห หยิบขึ้นมาเนี่ยต้องร้องว้าวเลย ว้าว The Sun นะคะ นั่นหมายถึงในเดือนกรกฎาคมเพื่อนๆชาวราศีเมษเนี่ยจะพบกับความ สำเร็จนะคะ success สำเร็จค่ะ อะไรอะไรก็สำเร็จ เป็นเดือนที่คุณนะคะ จะมีชีวิตชีวา จะมีความสุข ได้รับความอบอุ่น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดเลยนะ ไพ่ The Sun เนี่ยมันเหมือนพระอาทิตย์ขึ้น รู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความหวัง รู้สึกว่า ใครๆก็มองคุณนะคะ ในแง่ดี ถูกมองในแง่ดี ทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ หมดเลย ทีนี้ไพ่ Seven of Wands เนี่ยออกมาบอกคุณว่า ในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีความมั่นใจ มีความมุ่งมั่น แล้วก็ มองว่าผลงานของคุณนะคะ มันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีจากความขยันของคุณ ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าคุณเนี่ย ทุ่มเท กล้าหาญที่จะแบบ ทำผลงานของคุณ ทำหน้าที่การงานของคุณเนี่ย เพื่อที่จะก้าวไปสู่เรียกว่า คำว่าประสบความสำเร็จ มันมีอุปสรรคแน่นอนค่ะ ในนี้นะคะ มันมีอุปสรรคแน่นอน แต่เชื่อว่าคุณจะใช้ความกล้าหาญ ความสามารถ ความมุ่งมั่นเนี่ยนำพา หน้าที่การงานของคุณเนี่ยให้ไปพบกับความเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นเดือนที่ทำอะไรที่ ที่ผ่านมาเนี่ย ทุ่มเทอะไรไป ลงมือลงแรงทำอะไรไปนะคะ สุดท้ายแล้วมันคือ ชัยชนะ มันคือความสำเร็จ มันคือความสุขของคุณนะ แล้วก็ในไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ย ใครโสดอ่าถามถามก่อนว่าราศีเมษใครโสดนะคะ คุณจะได้ balance คุณจะได้เจอคู่ชีวิต คุณจะได้เจอใครที่เข้ามาเนี่ย มี เขาเรียกว่า relationship นะคะ เข้ามาคบหาเข้ามาดูใจหรือว่าเข้ามาสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณ จะเกิด ความรักครั้งใหม่เหมือนจักรวาลนะคะได้ส่งเนื้อคู่มาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดความสมดุลในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวรับไว้ได้เลยนะคะเชื่อว่าคุณจะเจอคู่ที่ดีแล้วก็คู่ที่ใช่และคนที่เหมาะสมสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ และในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีไพ่ออกมาเตือนคุณนิดนึงนะเอ่อ เรียกว่า คุณอาจจะต้องพบเจอกับ สถานการณ์ที่มีความขัดแย้งนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่บางทีเนี่ยมันมีความไม่ลงตัวมันมีความขัดแย้งมันมีอะไรที่ไม่เห็นด้วยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจุดจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะอาจจะ อาจจะ คือเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยถ้ามันตกลงกันไม่ได้ไม่มีใครยอมใครแข่งแย่งหรือว่าจะทำตามใจตัวเองทำตามในสิ่งที่ตัวเองคิด ใช้ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็ไม่มีใครยอมใครเนี่ย ทุกๆเรื่องเลยนะอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะคนใกล้ชิดโดยเฉพาะคนที่อยู่แบบในชีวิตประจำวันหรือว่าเพื่อนร่วมงาน บางทีความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันเนี่ยจากจุดเล็กๆเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยอาจจะส่งผลไปเอ่อเขาเรียกว่า ส่งผลให้เกิด เหมือนกับจากจุดเล็กๆนะส่งผลให้เกิดการ ไม่ไว้วางใจทีนี้อาจจะมีการทำอะไรลับหลังการอาจจะเหมือนกับพอมันไม่ไว้วางใจกันแล้วเนาะ มันก็จะมีของความเรียกว่าความไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน การหลอกลวง การแบบเรียกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นไพ่เตือนนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีการขัดแย้งอะไรกันเล็กๆน้อยๆถ้าตกลงกันไม่ได้ มันจะเอ่อเหมือนกับลุกลามนะคะเกิดความไม่ไว้วางใจกันแล้วก็มองหน้ากันไม่ติด แล้วก็จะกลายเป็นศัตรูกันแล้วก็จะมีความที่ว่า ไม่มีความปรารถนาดีให้ให้แก่กันแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานแบบนี้สามารถที่จะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้น อ่าก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความขัดแย้งด้วย เพราะว่ามันอาจจะลุกลามแล้วก็บานปลายนะคะไปเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าการขัดแย้งกันตลอดไปเลยนะหรือว่าการเป็นศัตรูกันไปเลยก็ได้ค่ะ และคุณก็ได้ไพ่ The Fool นะคะนั่นหมายความว่า จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณด้วย เช่นใครที่กำลังรองาน คุณก็อาจจะได้งานก็ได้นะคะหรือใครที่กำลังคืออาจจะเกี่ยวโยงกันได้นะในไพ่ The Fool เนี่ยคุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ความรักครั้งใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นปรับเปลี่ยน energy อะไรใหม่ๆของตัวเองนะคะจาก จากวันจากที่บางทีเนี่ย สมมติว่าตอนนี้คุณตกงานอยู่อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะได้เริ่มต้น งานใหม่ได้งานทำแบบนี้ค่ะโสดอยู่ดีๆก็มีคู่เข้ามาให้คุณได้เขาเรียกว่ามันมีความเป็น innocent อะ เหมือนกับ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆคุณอาจจะได้เจอแบบเขาเรียกว่ารักครั้งแรกเลยก็ได้หรือใครที่แบบเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาอะไรมาเนี่ยการที่คุณได้เจอความรักครั้งใหม่ในครั้งเนี้ยมันเหมือนกับได้เจอเนื้อคู่จริงๆเหมือนกับได้เริ่มต้น Puppy Love อีกครั้งแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะโสดมานานแบบนี้ค่ะมีพลังงานของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นด้วย Ten of Pentacles เนี่ยออกมาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่แต่การเงินของคุณเนี่ยถือว่าสุดยอดถือว่ายอดเยี่ยมคุณอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่มาแบบที่ฟลุกๆก็ได้นะบางทีอาจจะหมายถึงในเรื่องของมรดกนะคะตกทอดมายังคุณก็ได้ หมายถึงความมั่นคงหมายถึงความแบบ ความสุขสบายที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะเมื่อได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาเนี่ยคุณจะรู้สึกสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้นรู้สึกการเงินมันคล่องตัวรู้สึกเหมือนชีวิตนี่มัน มีความหรูหราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นได้นะคะในเดือนนี้เอาเป็นว่าจะมีเงินฟลุกๆเงินก้อนใหญ่หรือเงินที่คุณได้เคยลงทุน เงินที่เหมือนกับว่า ลงทุนลงแรงไปแล้วแต่รอคอยนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้มาหรือกรณีหนึ่งเนี่ยไพ่ห้าดาบกับไพ่เจ็ดดาบเนี่ยอาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณทำงานไปเนี่ยคุณรู้สึกเหมือน คนที่ร่วมงานกับคุณหรือว่า คนที่รับงานคุณไปนะคะ ยังไม่ได้จ่ายเงินคุณคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาโกงคุณหรือเปล่าเขาไม่ซื่อตรงกับคุณหรือเปล่าแต่จู่ๆนะคะ มันก็จะมีเหมือนเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจู่ๆเขาก็อาจจะนำเงินนั้นอะมาให้กับคุณนะคะที่ติดค้างคุณอะไรแบบนี้บางครั้งนะสถานการณ์ในชีวิตของเขาเขาก็อาจจะพบเจอกับ พลังงานที่ติดขัดอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเดอะซันของคุณนะคุณจะโชคดีอะอะไรที่มันร้ายๆมันก็จะกลับกลายเป็นดีในเดือนนี้เนาะเป็นเดือนที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่เลยนะคะ Page of Wands นะคะออกมาบอกออกมาบอกว่าในเดือนนี้ มันเหมือนกับคุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมองทุกอย่างในแง่ดีมากขึ้น เพราะว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะเจออะไรมามากมายเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอความขัดแย้งมาเยอะ แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มลงตัว มันเริ่มคลี่คลาย พลังงานของคุณก็จะแบบรู้สึกเหมือนโล่งใจรู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางอาจบางอย่างเราอาจจะมองคนอื่นเนี่ยผิดพลาดไปนะคะด้วยความโกรธแค้นหรือว่าคิดไม่ดีเนี่ยบางทีเนี่ย ในเดือนนี้เมื่อคุณได้รับผลประโยชน์ของคุณกลับคืนมานะคะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกเออมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีคุณจะได้รับเอ่อเขาเรียกว่าเสรีภาพคุณจะรู้สึกสบายคุณจะรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะที่ผ่านมาประมาณนี้ค่ะเอ่อมันอาจจะมีผลพวงต่อๆกันมาเลยทำให้ สถานการณ์ของคุณเนี่ยแย่ไปด้วยโดนเอาเปรียบหรือว่า มีความไม่ลงตัวในเรื่องของธุรกิจแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้ได้รับการเงินที่ค้างค้างนะคะกลับคืนมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนเออมองโลกในแง่ดีขึ้น รู้สึกเหมือนโล่งใจขึ้นสบายใจขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะเป็นเดือนที่มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วย ถามว่าตัดสินใจในเรื่องอะไรนะคะ บางครั้งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมาเนี่ยคุณอาจจะตัดสินมีทางเลือกเรียกว่าเลือกที่จะ ร่วมงานกันต่อไปไหมเพราะมีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ คุณอยากจะร่วมงานกับเขาต่อไปไหมหรือว่าคุณอยากจะทำงานที่เป็นทีมงาน ต่อไปไหมเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วมันทำอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ไว้วางใจถึงแม้ว่าคุณจะได้รับเงินนั้นผลประโยชน์นั้นกลับมาแล้วเนี่ยแต่ความรู้สึกอ่ะมันก็เหมือนกับไม่อยากที่จะร่วมงานตรงนั้นต่อแบบนี้ค่ะหรือคุณอาจจะตัดสินใจว่าคุณอาจจะมาทำธุรกิจเป็นของของคุณเองโตด้วยตัวคุณเองขยายตัว ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยของตัวคุณเองเหมือนกับทำตัวทำด้วยตัวเองดีกว่าน่าจะมีความสบายใจมากกว่าการที่จะกลับไปร่วมงานกับทีมงานเดิมหรือคนเดิมๆเนี่ยบางทีก็ มันเกิดความไม่ไว้วางใจคุณอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะแบบเมื่อได้รับผลประโยชน์ของคุณมาแล้วเนี่ยอาจจะตัด อะไรที่มันเป็น energy ลบๆพลังงานลบๆหรือเมื่อทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกมัน toxic อะค่ะมันเหมือนกับมันไม่โอเคอะคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินของคุณมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณก็ได้ให้กับตัวเองก็ได้เพราะไพ่ The Fool ออกมาบอกแบบนั้นนะคะมันเหมือนกับคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยตัวของคุณเองโดยที่ไม่ต้องไปร่วมหุ้นร่วมทุนหรือทำธุรกิจร่วมกับใครให้มันรู้สึกแย่ให้มันรู้สึกเหมือนกับ เนี่ยค่ะเกิด เกิดความรู้สึกที่ไม่ไว้วางใจคิดอะไรแย่ๆมันก็เป็นพลังงานลบๆให้กับตัวคุณเองเนาะ และไพ่ใบสรุปของเราเนี่ยเป็น Ten of Cups นะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยนะว่าโดยรวม โดยรวมๆในเดือนกรกฎาคมของเพื่อนๆชาวราศีเมษเนี่ยจะมีแต่ความสุข fulfillment การเติมเต็มนะคะ มีเงินมีทอง มีความรัก แล้วก็เป็นเดือนแห่ง The Sun อะ The Sun Ten of Cups มันเหมือนกับเป็นเดือนที่คุณจะผ่านไพ่สองใบเนี่ย คือจริงๆทั้งหมดเลยเนี่ย ไพ่สองใบเนี่ยมันหมายถึงอุปสรรค หมายถึงสิ่งที่คุณเจอมานะคะ เจออุปสรรค เจอปัญหา เจอความคดโกง เจอการหลอกลวง เจอการโกหกอะไรทุกอย่างเลย มันผ่านมาได้หมดเลย มา มาในเดือนนี้ มันหมายถึงความ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ การเติมเต็มชีวิตที่มันขาดหายไป มาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เดือนนี้คุณจะได้เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณ และก็ใครคนโสดบอกอีกรอบนึงนะ คุณจะได้การเติมเต็มแบบ คนรักด้วย มีคู่ด้วย มีคู่ชีวิตด้วย เรียกว่าเติมเต็มสมบูรณ์แบบแบบเต็มสิบเลยทีเดียวนะคะ นั่นหมายถึง อนาคตที่สมบูรณ์แบบ มันเหมือนกับเป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่า ผ่านอุปสรรคมาแล้วมาเริ่มต้นใหม่ในเดือนกรกฎาคม และเป็นเดือนที่เริ่มต้นด้วยความสวยงามด้วยความสำเร็จ นั่นหมายถึงอนาคตต่อไปจนถึงสิ้นปีด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องหลังจากนี้ไปตัวของคุณเองเนี่ยก็ต้องวางแผนดีๆนะในทุกๆเรื่องค่ะ มันเหมือนเป็นเดือนที่คุณจะต้องเป็น The Fool นะ การเริ่มต้นใหม่ แต่ดีที่คุณมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา support ให้คุณได้เริ่มต้น และยังได้กำลังใจจากความรักด้วยนะคะ อ่ะไปดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆชาวราศีเมษบ้าง ในเดือนกรกฎาคม มีไพ่ Page of Wands เห็นไหมคะ เป็นไพ่ใบเดียวกันเลยเนาะ Page of Wands ค่ะ มีไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่จักรพรรดิใบนี้เป็นเป็นไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆชาวราศีเมษเลยนะ มีไพ่ Two of Wands สองไม้เท้า โอเค ไพ่อยากจะมาบอกคุณว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยได้สร้างแรงบันดาลใจ มี passion ในการทำงาน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะคะ จะก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ความเป็นผู้นำได้แน่นอนในอนาคต และ เชื่อว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีความคิดมีความฝันที่จะขยายงานของคุณเนี่ย ไปถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ สื่อโซเชียลออนไลน์อยู่ในตอนนี้บอกได้เลยนะว่าการเริ่มต้นของคุณนั้นนะคะ จะประสบความสำเร็จมีความมั่นคงมากๆ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีเมษที่กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย อดทนแล้วก็สู้ๆนะคะเขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดี แห่งการเพียบพร้อมในทุกๆอย่าง วางแผนดีๆค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับเพื่อนๆชาวราศีเมษสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องทิพย์เกสรช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ Tarot Card by ทิพย์เกสรค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ